โหนะครับ มาแล้วนะครับ พายุ ดูนะครับ เป็นหิมะร่วงมาเลยนะครับ โห ดูจากพยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนนะ ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับ โห อย่างแรงนะ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่เชียงใหม่ก็ อากาศเป็นแบบนี้แล้ว มาลุ้นกันต่อ ต้องรีบเร่งหาปลาไซส์ให้ได้นะ ช่องของผมแนะนำเกี่ยวกับเคล็ดลับเทคนิคการแข่งขันตกปลาสวายเพื่อให้สามารถเอาตัวรอดในการแข่งขัน เข้ามาพูดคุยกันที่แฟนเพจ Facebook น้าอ๊อดแม่แตงเชียงใหม่ อยากจะให้ผมทำคลิปแนวไหน คอมเมนต์กันมานะผมตอบให้ทุกคอมเมนต์ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเคล็ดลับเทคนิคดีๆก่อนใครนะครับ วันนี้เรามาแข่งขันที่บ่อตกปลาชัยมงคล fishing ปาร์คจังหวัดเชียงใหม่วันนี้มาแข่งในบ้านนะครับห่างหายจากบ่อนี้ก็ค่อนข้างที่จะนาน สำหรับวันนี้เป็นรายการ 100,000 บาท ลักษณะการตกวันนี้ผมจะใช้เป็นทุ่นลอยอย่างเดียวเลยนะเพราะว่า วันนี้ ระดับน้ำที่บ่อเนี่ยมีขนาดความลึกประมาณ 6 เมตร ผมก็จะเล่นทุ่นลอยเลยเพราะว่าปลาจะกินทุ่นลอยค่อนข้างที่จะดี เราจะไล่ทุ่นลอยระดับที่เราใช้ก็ประมาณ1,000 9 ฟุตประมาณ2 เมตร 70ก็ต้องลองดูกันว่าจะมีผลงานหรือไม่นะครับ ส่วนปลาไซส์เอกแข่งขันกันที่ 2.4 2.5 จะสุ่มจับสลากเอานะแล้วก็มีไซส์รอง 4 โลกับ 5 โล ก็ต้องรอเพื่อน
ขณะนี้เวลา
นักกีฬา เข้าไปจับว่าจะได้ไซส์ไหน
10:28
เดี๋ยวเรามา
น.
ดูกันในตอนแข่งนะอีก
ค่ะ
2 นาที เจอกันตอนแข่งครับ
แล้วก็เป็นปลาพิเศษนะครับมี3 รางวัลนะฮะ
วันนี้ก็ นั่งร่วมก๊วนกับผอ.ฮอตบ่อตกปลามหาเทพสปอร์ต
2,000 2,000 นะครับ
fishing เชียงใหม่ อันนั้นก็เป็นพี่เบิ้มนะฝั่งนี้เป็นพี่โกเล้งนะครับ
ในกรณีเข้ามาในเขตกรรมการแล้วไม่มีสิทธิ์
เรามาดูตัวเหยื่อนะวันนี้เราจะใช้เหยื่อของผอ.ฮอตตัวนี้จะเป็นเหยื่อขนมปังขอบ เขาเรียกว่าชิปโดนัทเป็นของผอ.ฮอตมาช่วยกันตีเหยื่อลูกโตๆในปลา มาเข้าฝูงที่เราว่าเรา จะทำได้หรือไม่นะครับ วันนี้นะครับ
เย็นกับ1ผล
เดี๋ยวเรามาดู พร้อมกันครับ
นักกีฬาพร้อมเริ่มนะครับ
เริ่มการแข่งขันแล้วนะ
ขณะนี้เวลา 10:30 น.ค่ะ
ที่จะลูกใหญ่ๆก่อน เพื่อเรียกฝูงปลา
ทุกคนตีลอยหน้าดินเลยลอยทุกคนต้องตีแบบนี้ตีไม่ได้ ตีหน้าต้นไม้ใหญ่
เดี๋ยวพี่เลี้ยงได้ก็ปรับลายกันใหม่นะ
ตีทิ้งก่อนตีทิ้งตีก่อน เห็นคลิปมันเลี้ยงหรือยัง คลิปที่มันเลี้ยง
ลักษณะบ่อนี้เลี้ยงปลานะครับใช้ขนมปังขอบ เอาเรือลงนะครับแล้วก็เทขนมปังลอยไปเลยนะ วันนี้ตัวเหยื่อพอฮอตออกแบบมาแล้วทดลองใช้ก็ได้ผลดีนะวันนี้เราจะมาลองใช้ดูก่อนว่า จะมีผลงานหรือไม่ ว่าลักษณะเลี้ยงเหยื่อเป็นขนมปังขอบ น่าจะได้ลุ้นครับวันนี้ครับ
สายว่างอยู่นะฮะ
ปลาตัวนะครับ เหยื่อแรกก็เอาเลยนะครับ พี่เก็บสวิงมาตักไหนพี่ สวิงเรามีข้างหลังนะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักกันก่อนนะครับตัวแรกนะ เราได้ปลาคนแรกนะก็ต้องเดิน มาจับสลักไซส์ไม่ทันเดิน
แม่แตงนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีผอ.ครับเจ๊สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บ่อตกปลาชัยมงคลนะบริหารงานโดยผอ.เกษมครับผม เราจับปลาไซส์ก่อนนะครับนี่ปลาอะไรไม่รู้ จับให้ผอ.นะครับ เดี๋ยวเราดูไซส์ก่อนจะได้ดูปลา เรามาดูผลการจับสลักนะว่าได้ไซส์อะไรนะครับวันนี้
จับมาแล้วนะฮะ ปลาเสลัก 2.40 นะครับ ไซลอง 4.00 นะฮะ
เช็ดครับเช็ดเนียนๆ
ตัวแรกนะครับ
เช็ดนะครับเช็ดเนียนๆ
ออสแม่แตงนะฮะ
ดูน้ำหนักกันนะครับตัวแรกนะวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับมาจับสลักไซส์เนาะเพราะว่าเราได้ปลาคนแรก เช็ดเนียนๆก่อนแล้วครับตัวแรกนะครับ
ปลากิ๊กเป็น ปลากิ๊กไม่มีนะฮะปลาพิเศษ250นะครับปลาพิเศษขอบันทึกช่วงบ่ายนะฮะ ช่วงเช้าเล่นปลาไส้รองกับไส้หลักนะครับ ไส้หลัก240นะฮะ ไส้รอง
โอเค
4.00 นะครับพิเศษ250บันทึกช่วงบ่ายนะฮะ ในกรณีน้ำหนักปลานะครับนักกีฬาจะประสงค์ให้ ตัวแรกนะฮะ 2.81 นะครับ
ตัวแรกนะครับของเราไปช่าง281นะ ก็วันนี้เริ่มต้นเกมมาตีเหยื่อแรกก็กินเลยนะ ยังไงก็ต้องมาดูนะครับว่าเทคนิคการใช้ทุ่นลอยนะครับ วันนี้ เราจะไล่ยังไงให้มันติดรางวัลนะก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนวันคล้ายวันเกิดของผมแล้วนะ ปีนี้ผลงานยังลุ่มๆดอนๆยังไม่ค่อยมีผลงานเท่าไหร่ ติดกิ๊ก ติดเอว ก็บ่อยนะ วันนี้ยังไงก็ขอให้ได้ มีรางวัลกับเขาบ้างนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมครับผม ลุยกันต่อครับ
2.64 นะครับ
นอนเนาะ ลุ้นฮะ25 จุดแล้วเหรอ ไม่มี
สายตัวนะสายตัวนะ
25 บ่ายนู่น
วันนี้น้ำลึกนะปลามันค่อนข้างแรงนะ ต้องถนอมแรง บริหารแรงไว้ดีๆนะครับเผื่อตอนเย็นมามีหมดนะ ของจริงเหยื่อต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ตังไหม โอ้โดนขา
เอายังไงเล็กนะเล็กหรือว่าไม่เล็ก24ทรงนี้ไหมพี่
เนี่ย
ลูกเห็นน้อยไอ้ ลูกเห็นลูกต้องเห็นน้อยครับ
พี่ออสนะ 2.36 นะครับ
236นะลองเขียนดูก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่ติดแน่นอนนะเขียนเอาเลิกเอาชัยก่อนให้กระดาษมันเลอะก่อนนะ
ป่าไม้นะครับ
ตากินนะครับเรากอสายนะครับ ขอให้ตึงๆต้องวัดนะครับ
5.5 ดำที่หนึ่งไซส์รองนะ7นะครับ
เล็กอยู่นะก็ตามต่อ ครับ ไม่น่าจะถึง ทิ้งเลยครับไม่ถึงครับโอ้นะครับมาแล้วนะครับพายุ ดูนะครับเป็นหิมะร่วงมาเลยนะครับ โอ้โห ดูจากพยากรณ์อากาศบอกว่าจะมีฝนนะ ไม่แน่ใจนะตอนนี้เริ่มมาแล้วนะครับ โอ้โหอย่างแรงนะ ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับ ตอนนี้นะครับ ที่เชียงใหม่ก็ อากาศเป็นแบบนี้แล้ว มาลุ้นกันต่อ ต้องรีบเร่งหาปลาไซส์ให้ได้นะ ตอนนี้เรายังไม่เจอนะ มีแต่236ตัวเดียวจดไว้อยู่
ไม่รู้เรื่องเลยนะสายต้องค่อยๆแบบไม่ค่อยพุ่งนะมันไปอ่ะ เดี๋ยว เอ้า ลาก แล้วย้อนเข้ามานี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ้วนหรือเปล่าเนี่ย โอเค อ้วนเตี้ย อ้วนเตี้ยนะตอนนี้นะลองไปดูน้ำหนักกัน พี่สิทธิ์ดีครับ
พิสิทธิ์ SV นะ
ต้องดูปลาของพิสิทธิ์เดี๋ยวครับเดี๋ยวดูของพิสิทธิ์ก่อน ดูปลาของพิสิทธิ์เป็นครูก่อนนะครับของเราอ้วนสั้นเอาพิสิทธิ์ยาวนะ
พิสิทธิ์นะ
ดูของพิสิทธิ์เป็นยังไง
217นะครับ
สู้เลยครับ
อ้าวใส่เลย
อ๊อดแม่แตงนะครับ
สู้เลยจ้ะตอนนี้สู้เลย สู้พอดี โอ้โห
2.54 นะครับ
เราอ่านผิดนะ254นะครับ กะว่าสู้เต็มที่นะ25เกินไปเดี๋ยวเราตามใหม่ต้องดูน้ำหนักให้ดีกว่านี้นะครับ โอ้ย ทิ้งมัน ทอมทอมทอม แต่ก็ล็อกสายไว้ ต้องเบาๆมือนะ ถึงหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าจะถึง โทษทีโทษที ขอบคุณครับ นี่เลยตะกร้อพันสายนะครับอันตรายนะครับต้องเบาๆมือก่อน ทิ้งปลาก่อนนะ ตัวเล็กนะเราทิ้งเลยนะครับแต่ขอเบ็ด LF นะครับเข้ามุมปากดีนะไม่หลุดนะ
บัวไหลนะ228นะครับ
กว่าจะงัดขึ้นได้
วิ่งมันไซส์ลองอ่ะตอนแรกๆอ่ะ แล้วก็ผ่อนเข้ามาเร็วก็เป็นปลาไซส์ เนี่ยมันตักสิ
2.48
มันจะล้นจากไม่จะเป็นปลากั๊กนะสิอย่างเงี้ย จะเป็นไซส์อะไรเนี่ย ไซส์เอกน่าจะล้นนะดองปลาดุนหนักกันนะครับ โอ้โหสงสัยน่าจะมีเกินนะ จะให้ผอ.เขาดู ลองดู25แล้วกัน เช็ดนะครับ เช็ดแห้งๆไอ้ดูมันหนานะ
มันจะออกแนว25
ก็น่าว่า
ตอนนี้ปลาเส้นหลักลังท้าย 2.38 นะฮะ ตัวแรกหมายเลข 58 นะครับลังท้ายนะมีทั้งหมด 7 ตัวปลานะ 238 7 ตัวปลานะครับลังท้ายหมายเลข 58 นะ อ๊อดแม่แตงนะ 296 นะครับ
โอ้ไม่ทันอะไรสักอย่างเลยครับมันล้นไปไกลเลย
ออดวัดเบ็ดแม่งเกือบโดนหลังคาอ่ะ
สายลมนะครับ 2.38 นะครับ
อ่ะทอมมี่ฝากตัว
ความร้อนนั่งตัวโอ้โห
ผมยาวพี่ ผมว่าไม่น่าจะถึงนะเนี่ย ฮะดูเล็กนะพี่ เอาไงดีดูกันหลายๆคนหน่อย เรดาร์เปลี่ยนมาแล้วนะพี่
2.51 นะครับ
อ่ะตามไหน24นะโอเค
ชักต่ำก่อนเพื่อน เอาจริงแน่ต่ำกว่าดิ
ตามไว้ก่อน เอาตามเสียงส่วนใหญ่ว่านะครับเรดาร์ไม่ดีแล้วนะครับ ของเราลุ้น 2-4 นะ สู้ครับ สู้พอดี เอา
อ๊อดแม่แตงนะ 231นะครับ
เอี่ยวยังตามอยู่นะครับ ยังไม่ทิ้งนะเริ่ม กินอีกแล้วนะ พอก็กินนะครับไม่รู้ว่าจะใส่อะไรนะเมื่อกี้ก็231ไปมาตัวหนึ่งละ จะบวกกันนะจะบวกกัน ดูสายด้วยนะพี่เพิ่ม ผ่านมาได้ยังไง ผ่านไหมหรือว่าโดนพี่เพิ่มดูดีๆนะ
ปลาสองตัวปลาสองตัว
รวบแล้วไม่เหลือ
ปลาหน่อยตักปลาหน่อย
ขณะนี้เวลา 15 นาฬิกา 15 20 นาที 21 นาที
เล็ก โอ้ยระวังระวังพี่ระวัง
ขณะนี้เวลา
พอฮอตน่าจะสวยนะ
นาฬิกา 28 นาที
ผงมันเข้าพอดีนะไซส์เล็ก ทิ้งเลย ขอ40เต็มเกือบสักทีนะ ถ้าได้40นี่ยิ้มกันแล้วสบายแล้วตกง่ายละ อ้วนเตี้ยพี่ เรียกดิ
ออแม่แตงนะ
เช็ดนะครับ สู้เลยไหมสู้เลย โอ้โห
244นะครับ
ทะลุไปไกล โอ้โหปลามันจมเลยได้วิ่งออกมาวัด วางเบ็ดไว้ ขาดเลยโอ้โหสายลอย ไปทำใหม่
2นะครับ
ทำเดียวเลย
261นะ
ทำเดียวแล้ว ไปมัดใหม่
ตะขออยู่ต้นกัน
เนี่ย ปลายกระสุน
อยู่ไปกัน
ครับ ปลายกระสุนขออยู่สุดเลย
2.42นะครับ
สามตัวนะสามตัวนะ
2.82 นะ
เฮ้ย ลากไปเลย
สู้24นะตัวนี้นะ มัดสู้ มัดสู้เนาะ อ่ะมัดสู้มัดสู้
อ๋อแม่แตงนะ
มัดสู้
2.38 นะครับ
ทันป่ะ
8 ทัน
โหไซส์มันอย่างนี้ดูไม่ออกเลยผมมาเมื่อกี้24ก็เพื่อนมามัน ตอนนี้ก็เหลือเวลาการแข่งขันอีกประมาณ40นาที ของเราได้
ป่าไม้นะครับ
2.38 นะเมื่อกี้ จดอยู่นะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าต้องมาลุ้นกัน วันนี้ปลา240ขึ้น4 3ตัวอยู่นะน่าจะประมาณ3ตัวอยู่ ช่วงท้ายนี้ก็น้ำหนักขึ้นมา238 239 240กันนะ มาลุ้นกันโค้งสุดท้ายอีกที เราตกทุ่นระยะไกลนะครับก็ถ้าสายยมก็กอนะครับวัดนะอย่างเงี้ยครับ ระยะมันจะไกลก็ต้องกอให้มันถึงครับวัดเบ็ดย้ำอีกที เล็กใหญ่แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีนะเอาขวานะพี่นะ มันมีเล็กมีใหญ่ จังหวะเราไล่ปลามันวันนี้ปลามันกินไปค่อนข้างที่จะช้าเร็วบ้างเป็นบางจังหวะส่วนมากเจอตัวเล็กเยอะ ก็ต้องพยายามบี้หาฝูงให้มันเจอนะครับ ถ้าจั่วโดนเต็มเข็มก็ มีสิทธิ์รอดอยู่แต่ว่าต้องมาลุ้นกันอีกทีนะว่าบ่อนี้ส่วนมากชอบน็อกกันช่วงท้ายเกมนะน็อกกันคาตาช่างนี้บ่อย เล็กนะครับทิ้งเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ ตัวนะตัวนะ ช่วงเย็นๆก็จะกินดีหน่อยนะครับ เป็นจังหวะเป็นจังหวะนะแต่ละจุดก็
ที่10
ไล่บี้กันเอา จะให้มันเจอนี่มันต้องแล้วแต่ดวงอีกทีนะครับ ได้รางวัลไม่ได้นี่ต้องดวงสุดๆละ
ตกเข้าไอออสอ่ะ
2.49 นะครับ
ตกลึกเท่ามันลายเท่ามันแต่มันไม่แดกอ่ะ
โกเล้งก็บ่นนะครับเหยื่อเหมือนกันตกข้างกันไม่กินนะครับ
2
เล็กอยู่พี่
2 นะครับ
เล็กๆใหญ่ๆต้องทนนะครับ หาให้เจออย่างเดียวนะช่วงนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะ
พี่หนุ่ยโมโตนะครับปลาเผานะครับ
ช่วงสุดท้ายนะครับบี้กันเต็มที่เลยนะครับมันกินอย่างต่อเนื่องนะ
2 3 3
ลุ้นอย่างเดียวว่าจะได้ไซส์หรือเปล่านะครับเราจะตี เน้นบริเวณชายฝูงบ้างนะครับ เข้าไปเบียดบริเวณชายฝูงนะ ช่วงนี้มันก็เย็นแล้วนะ เนี่ยบรรยากาศการแข่งก็ กินเป็นจุดๆนะ อยู่ที่ว่าใครจะ มีจังหวะมีโอกาสนะโชคดีกว่าใครจับปลาไซส์ได้นะ มันได้แต่ว่าน้ำหนักมันไม่ถึงนะ โอ้โหช่วงโค้งสุดท้ายนะ20 นาทีสุดท้ายนี่ปลา240ขึ้นมาถัดกันเลยนะครับ2ตัว239มาอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ของเราล่วงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จะเลิกแล้ว หาบ้านไม่เจอเลย
หัวไหลนะครับ223
เล็กนะรีบทิ้งเลย ต่อเวลาอีก1เพลงนะครับขอให้ได้ขอให้โดนตัวนี้ ขวาไหนไหนเพิ่มเลย มาทำขอกันพี่ ขวาไหนนะขวาไหนนะ สามฝ่ายตันมาเนี่ย ได้ยินสักแง่ง วิ่งเข้ามาทันนะครับตัวนี้นะมาทันปลารอช่างนะครับไม่เป็นไรนะ บรรยากาศรอช่างกันนะครับตอนนี้
มีปลารอช่างทั้งหมด17ตัวปลานะใครติดรางวัลไว้มาดูเลยนะครับ
17 ตัวปลานะครับ อย่างเยอะนะ17ตัวปลาครับมาลุ้นกันนะมีสวยๆกันเยอะเลยนะ
นักกีฬาจับฉลากแล้วไม่สลับเบอร์นะในกรณีสลับเบอร์นะครับ
เผลอๆมีน็อกคาตาช่างบ่อนี้นะครับ แน่นอน
กรรมการ
เบอร์ 5เป็นผอ.ฮอตนะ
ตัวที่ 3แล้วนี่ร้อนเนี่ยตัวที่ 5แล้ว
ตัวที่7ของเรานะ
หน้าบ่อตกปลามหาเทพนะครับ
ของผอ.ฮอตน่าจะเล็กนะ2 โล 2ไม่ถึง
205 นะ
2.5ของผอ.ฮอต ไปแล้วนะไม่มีอะไร
หมดแล้วนะ
ตัวที่7ของเรานะครับมาดูกัน
ตัวที่ 7 นะอ๊อดแม่แตงนะครับ
น่าจะไม่มีอะไรนะตอนนี้นะครับไม่ถึง3แล้วมั้งเนี่ย 3 อยู่ 307
3.07 นะครับ
ก็ น้ำหนักของเรา307นะไม่ทันนะครับบวยสุด
ที่8 นะซุปเปอร์ฟิตนะครับ
3ประมาณ323เนี่ยแหละครับปลาน้ำหนักบวยนะปลาไสรองนะ วันนี้เราหาไม่เจอเลยนะครับ ก็มันอยู่ที่จังหวะและโอกาสของเราจั่วเยอะ
ซุปเปอร์ฟิตนะ
แต่ว่าไม่ได้ไซส์นะ ช่างก็เกิน ใกล้เคียงสุดผมได้ 2.38 แต่ว่าล่วงไปในช่วงสุดท้ายเพราะว่าปลาไซส์น้ำหนักที่240นะเต็มเข็มขึ้นมา2ตัวติดกันเลย
ทองนะนำที่หนึ่งอยู่นะครับ
แล้วก็239มีอีกตัวของเราดันของเราล่วงลงไปเลย คงจะหลุดบ๊วยไปไม่กี่ช่องแล้วครับ
ที่ 10นะสายลมนะครับ
น้ำหนักบ่อนี้มันต้องชิดจริงๆนะถึงจะรอดนะ เดี๋ยวเราไปสรุปท้ายเกมกันอีกทีครับ
3
ตัวนี้เป็นปลาฟาวนะตัวนี้ปลาฟาวนะครับ
สรุปท้ายเกมวันนี้เลยนะครับของเรา238ของเราล่วงไป ไม่ติดรางวัลนะครับวันนี้ก็จะต้องยินดีกับผู้ที่โชคดีนะครับน็อกกันช่วง20นาทีสุดท้ายนะปลา
ตัวนี้ปลาฟาวนะครับ
2.40 นะ ขึ้นมาทีเดียว2ตัวติด ทำให้238ของผมล่วงไปเลยนะ น่าจะหลุดลงไปสัก2ช่องนะครับเพราะว่าขึ้นมา2ตัว เราขึ้นไป238ก็เกือบบ๊วยเลย ต่อเทคนิควันนี้เราตีทุ่นลอยนะครับบูเป็นทุ่นลอยอย่างเดียวเลย วันนี้ไล่พยายามไล่หาปลาอยู่เพราะว่าปลามันกินเป็นจังหวะหยุดเป็นจังหวะ แล้วก็เราตีบริเวณชายฝูงบ้าง บางทีก็บูเข้าไปในฝูงบ้างทำให้ได้ไซส์ ได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ว่าส่วนมากได้นี่มันเป็นตัวเล็กเยอะ มันไม่ได้จด ก็จะต้องปล่อยก็ต้องเน้นเยอะเยอะเยอะอย่างเดียวเลย ต้องบอกว่าวันนี้ก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วขยันสุดๆเลย ถือว่าเรา โชคดวงเรายังไม่พอนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนวันคล้ายวันเกิดของผมด้วยนะ อีก2อาทิตย์เนาะผมแต่ว่ายังไม่มีผลงานที่ดีๆออกมาเลยในปีนี้ถือว่าปีนี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรกับการตกปลานะเรื่องโชคเรื่องดวงวาสนานี่ ต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ เราก็ต้องสู้กันต่อไป ยังไงก็เจอกันอีกทีคลิปถัดไปนะอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับอยากจะให้ทำคลิปแนวไหนประมาณไหนก็คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่สอบถามเทคนิค เรื่องต่างๆก็สามารถสอบถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะเพราะว่าผมจะคอยตอบในคอมเมนต์ของช่อง YouTube มากกว่าเพราะว่า YouTube เขาชอบให้มีการปฏิสัมพันธ์กันในคลิปนะครับเพราะว่าระบบ AI เขาดู เราจะมี การตอบคำถามกันในคลิปนะครับผมส่วนเพื่อนๆที่แอดมาเป็นเพื่อนอยากจะร่วมสนุกการออกรางวัลเป็นคันเบ็ดหรือว่าเป็นรอกนะครับก็สามารถ แอดเพื่อนเข้ามาบางคนผมก็ไม่ได้รับนะครับรบกวนเพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกว่าอยากจะร่วมสนุกเกี่ยวกับการออกเบอร์ร่วมสนุก รอกหรือว่าคันอะไรก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับทักแชทเป็นส่วนตัวมาเลยครับผมเจอกันคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ